เอาละสวัสดีครับกับผู้ชมทุกท่านวันนี้จะมาเล่น ROV อันนี้ผมลองโหลดโปรแกรมนี้มานี่ไอตัว M เนี่ยนะเป็นของ Samsung เครื่องกากๆของผมนั่นแหละ ถ้าเกิดคนเคยใช้น่าจะรู้ดี เดี๋ยวจะมาลองอัด ROV ดูว่ามันจะ lag เหมือน stream ไหม เดี๋ยวผมจะตัด ไปตอนที่มันมาแล้วกันนะ ตัดแบบโง่ๆเนี่ยเดี๋ยวค่อยดูนี่วิธีการตัด โอเคเนี่ยแหละ มาแล้ว แม่งค้างนานมาก ไม่ค่อยมีผลต่างอะไรกับ stream เพราะแม่งก็กระตุกเหมือนเดิมนะ โอเค ตอนนี้ก็ รอไปแบบนานๆแล้วกันนะขี้เกียจตัด ไม่ได้ตัดแต่ stop วิดีโอนั่นแหละ stop การบันทึกนะ ตัวอะไรไปไกลดี ตัวนี้ดีไหม อ้าว กดไม่ติด แม่งแหลก เลยอยากเอาตัวนี้ไป ตัวนี้ก็ฟาร์มได้นะ อ่า ฉันจะเล่น jungle นะ จะไปฟาร์ม อือฮึ เราพร้อมแล้ว เพื่อนน่าจะเอาเป็นไฟไปดีไหม ดูเหมือนดูจากทรงแล้วไม่น่ารอดนะ นั่นแหละ สุดยอด ไวโอเลตกดเลย เร็ว นั่นแหละ เดี๋ยวผมรอตอนที่ผมขยับได้เลยแล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวก็ กด เล่นวิดีโออีกทีอีกฝั่งมีอเลสเตอร์ อลิสโฮนาตายาอีกแล้วเหรอแล้วก็นาคอส แล้วก็ทาร่า เกลียดนาคอสกับ เกลียดอเลสเตอร์ เกลียดนาตายา เกลียดนาคอส นาคอสแม่งหลอยได้ นาตายาแม่ง บีมมาเนี่ยแหละ อเลสเตอร์ก็วางกับดักนะ เดี๋ยวผม stop ไว้ รอตอนที่มันมาแล้วกัน โอเค มาแล้วเพื่อนๆ แล้วก็ได้ทิ้งเราไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ผมอยู่คนเดียวในบ่อโคตรนานเลย อ้าว ลิปโป้ เอา buff หรือฟาร์ม แย่งเราฟาร์ม เดี๋ยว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  เฮ้ย อย่า แป๊บนะฮะ ผมขอ YouTube ไม่มีปัญหา โอ๊ย อย่างที่บอกไม่ค่อยต่างกับ stream เท่าไหร่ แม่ง lag เอ้ย แม่งจะวางกับดักกูแล้ว ไม่ช่วยกูหน่อยเหรอ ยืนทำอะไรนะเฮ้ย มึงยืนทำอะไร ช้าไปไหม ไปแล้ว ก็ นะ ไม่ต่างกับ stream เท่าไหร่ แต่ก็ อาจจะดีกว่า เดี๋ยวลองเล่นไปสักพัก บวกเดี๋ยวก็รู้ เมื่อกี้ยังไม่บวกไม่ยัง lag เลยนะ โอเค skin นี้ได้มายังไงก็ตอบง่ายๆนะ มันจะมีให้สุ่ม แต่ตอนนี้อาจจะหมดไปแล้วก็ได้ ที่มันจะให้สุ่ม ยี่สิบ คูปองนะ ยี่สิบ ตัวนั่นแหละ อยากได้ skin ไวโอเลตมากกว่า ลิปโป้ไปไหนล่ะ เวรกรรม อ๋อ ทีมเรามีบัตเตอร์ไฟแล้วนี่ว่า เพิ่งสังเกต เออ มาช่วยกูสิ เตือนกันอย่างเดียว โอ้ย แหลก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 อยู่ แหลกอยู่ อย่ามาวางกับดักกูนะ แหลกนี่ผมกดลงไว้ก่อน แต่บางทีแม่งก็กดไม่ติดเนี่ย กดอย่างเงี้ยปุ๊บกดลงแม่งกดไม่ติด เป็นไรก็ไม่รู้ อย่า ไหนกูว่าแล้วเชียว อย่ามายุ่งกับฉัน โอ้ทีอย่างนี้นี่มากันจังเลย พอเพื่อนตายก็ด่าเพื่อน เอ้ย มึงแจกจังเลยวะ แหม เฮ้ย what ว่าเชียวนาคอส หลอยเทรนเราไปเรียบร้อย เพลงผมเปิดจากโน้ตบุ๊กกากๆนะ ถ้าเกิดจะให้ขึ้นไปบน ไม่รอด ยังไงก็ไม่รอด มีนาคอสอยู่อีกแม่งโดน skill กระโดดชัวร์เลย ไม่ทันแล้วอ่ะ คือผมขึ้นไปไม่ไงก็ตายอ่ะ นาคอสนะเพื่อน ถอยกลับมา อย่าไปยุ่งกับมัน มันเอากูแน่เลย มันยังไม่เอา มันยังไม่ใส่ skin นั่นไงมันใส่มาแล้ว เฮ้ย เอาแล้วเพื่อนไปบวก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยกลับมา กูยังไม่ได้ตามมึงไปเลย แล้วอะไรกับไอ้คีพวกนี้เนี่ย เอ้ย โอ้ เอฟ พี เอส ห้า เครื่องล้วนๆเลยนะ ติดพิษไปได้ แล้วนี่ก็จะสโลว์ใช่ไหม ผมยังไม่ได้ตามไปช่วยเลยนะเนี่ย เฮ้ย ไปยุ่งกับมันเพื่อน เราช่วยอะไรนายไม่ได้หรอกนะ ทำไมจะแหลกขนาดนี้ โป๊ะ โอ้ย เนี่ยถ้าเกิดบวกกันปุ๊บแม่งแหลก พอหยุดบวกปุ๊บมันก็ดีขึ้น นี่ขนาดบวกแค่สองสองนะยังขนาดนี้ โอ้โหบอกแล้วทีมเนี่ยแลไม่น่ารอดนะ ถ้าออกกลางห้าห้ามันจะเป็นไงวะมันจะแลกขนาดไหน ลิปโป้ว่าไง ตายหรือยัง นับหนุนหน่อยนับหนุนหน่อย เดี๋ยวบอมแหก เอ้ย โอ้โหอะไรอะอะไรอะตีไม่เข้าพิษแม่งพิษไปดิโอ้โหสุดยอด เกมมิ่ง เอ้ย จะไปไหนกันเนี่ย โอ้อะไรจะอะไรอ้าวแล้วใช้ skill เมื่อกี้ใช้ไม่ได้ What มึงทิ้งกูเลยเหรอจริงดิ ไอ้ซาดสองตัวนะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโดนโดนละโดนละโดนละ มันจะอ้อมป่าปะเนี่ย แหมทีมเรานี่ก็ นะช่วยกันดีกูประชดนะ เออเอ้ยเออฟวบ ดีมาก ดีตรงนั้นแหละมาอีกแล้ว skill กระจิตกระจิต โกจำได้ว่าขอความช่วยเหลือไปสามรอบแล้วไม่มีใครมา ไอ้เหี้ยเอ้ย อ่ะมาแล้วทำไมมาแล้วมีอะไรให้มึงเนี่ย เออเหลือแค่ทาร่าตัวเดียว มาแล้วก็ไม่มีเหี้ยอะไรเลย โอ้ทาร่าไม่วิ่งไปนู่นละ ช่างมัน ไอ้ไปตีมันทำแปะอะไรล่ะ ฟุม อย่าซิกแซกซิกแซก อะไรกันลงไป เฮ้ยไม่ไม่ไม่โดนเล่นแล้วลิปโป้ลิปโป้ฝั่งใครวะ ลิปโป้ฝั่งเราใช่ไหม ช่วยกูด้วยกูตายแล้ว ulti skill ติดพิษ ทาร่ามันจะเอาผมไม่ได้เลยเนี่ย เดี๋ยวไม่ไหวไม่ไหวถ้าแหลกขนาดนี้ อ้าว แล้วมันไปขอบคุณเองเนี่ยเฮ้ยอเลเตอร์มา โอ้ยแหลกแหลกมาก เฮ้ยขอกลับบ้านก่อนแล้วกันนะมันแหลก โหดูเน็ตข้างบนนะ ขึ้นแดงกันเลยทีเดียว ไม่มีความลื่น อ่า ตอนนี้ลื่นแล้ว เพราะไม่ได้บวกไง เฮ้ย โดนอีกแล้ว ดูจากทรงแล้วนี่บอกแล้วนะว่าไม่รอด แพ้แน่ๆนะ พูดว่าเหมือนจะแพ้ไม่ได้ เพราะว่าเราเสียเปรียบ เราต้องการันตีระหว่างที่เพื่อนกำลังบวกเราก็ชิล บัตเตอร์ฟลายโดนเก็บ เฮ้ย ทาร่า เพื่อน โทษที เออ ไปแล้ว มา มาแล้ว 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 ฟุ่ม ยิงพิษแล้วก็หนีไง ให้มันหนีไปก่อน เออ นาคอสมันจะเกิดแล้วมั้งเนี่ย คงไม่จะ อย่ายอม เดี๋ยวกูไม่ได้ค่าประสบการณ์ เด็ดเข้ ตายห่าแล้วมึง เฮ้ย รวมกันหน่อยเว้ย เรานี่ ซับหนึ่งนะ ไม่ ทำไมเหลือกูอยู่ตัวเดียว โอ้ย บัต บัตสายสู้ บัตสายสู้ ต้องช่วย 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 ทาร่า เอ้ย โดนหาเลย นี่ไง ติดเพชรไปดิ จำได้เห็นเลือดมันจะตายนะ ไอสัตว์นี่อีกแล้ว ยิงไปดิ ตีไปดิ ตีไปดิ ติดพิษไปดิ ใครก็ไม่รู้นะ ยิงไปก่อน บัตเตอร์ไฟ อาริสแม่งกวนตีนนะเนี่ย เฮ้ย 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 แหลก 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 ไล่ไปนั่นแหละ ขอยืนให้หายแหลกแป๊บ ยังไม่หายแหลกนะ ช่วยเพื่อนตีป้อมแป๊บ <laughs> เข้าไปแบบแหลกๆ ไม่รู้ใน YouTube นี่น่าจะ อาจจะเห็นผมเป็นปกติก็ได้ แล้วใช้ skill เล่น เออเออเออ เนี่ยนาคอสแม่งชอบหลอยไง ดูหนี หนีไปนู่นแล้ว หนีไปนู่นแล้ว หนีไปฮาริโป้แล้ว เล่นแม่งดิ แล้วก็หนีขึ้นบนนะ ตาม step นะมีมาเอาเคปเอาอะไรก่อน สัตว์เอ้ย ถ้าเกิดเรือผมตัวเดียว เอ้ย นี่กูว่าละ โอ้ถอยถอยก่อน เยดโด ช่วยแล้วถอยกลับมา โดนสตันชัวร์เลยเพื่อนเรานะ เรียบร้อยสัตว์ ไปแล้ว อะไร เนี่ยดูทีอย่างนี้แม่งไล่จังเลยดูดูดู โอ้โหสุดยอดไล่จังเลยอ่ะปล่อยปล่อยสี่สี่หนึ่งครับผม ทีมเมื่อกี้นะคอนี่วิ่งเป็นหมาเลยพอทีเพื่อนกูตายนี่ไล่จังเลย อย่างที่เพื่อนเราบอกนะฮะแพ้แพ้ ไม่รอดแล้ว อ่ายอมทำไมใช่ ยอมมันไม่ได้ค่าประสบการณ์แม่งได้แต่เงินนะ เซ็ง บอกแล้วมีตัวที่ผมเกลียดอยู่นะคอไม่ชอบหลอย โอ้ค่า เอฟ พี เอส เจ็ดจะบ้าตาย ขอสักยี่สิบได้ไหม แล้วเน็ตก็ยังแรงในเน็ตบ้านเนี่ยเฮ้ย ลื่นแล้วไม่ลื่นแหลก อ้าวแล้วมึงไปไหนกันนะสองคนนั้นน่ะ ต้องมีส่วนร่วมในการปล่อยพิษ กดแม่งอ้าว เอ้าตายห่ากันหมดเฮ้ยโดนแล้ววะโดนแล้ววะ อ้อยอ้อยกลับบ้านแป๊บกลับดีไหมไม่กลับหรอก ต้องไหลตามเพื่อนแม่งตายสองตัวละ นาคอสไปไหนวะ นาคอสแม่งซ่อนอยู่แถวๆย่าเนี่ยเชื่อผมไหม ทาร่ามาหลังละ ไปไหนแล้ววะ อ้าว ได้เฉย เออเพื่อนโทษทีมาช่วยช้าไปหน่อย กูโดดเอ้ามึงตามมาทำไม สวยงามลงกลางเลยไหม โอ้ยเน็ต ฟักเอ้ยโดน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 ไม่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  เราคือผู้สละชีพ อลิสแม่งเล่นกูแล้วแม่งเปิดโล่มาแล้ว ความแหลกสุดยอด หิวเลือดหิวเลือด วิ่งวิ่งโอ้โหโคตรไว โอเค รอดไปได้ไงวะ เพิ่มเลือด ขอฟาร์ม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 แป๊บหนึ่ง เฮ้ย มึงไม่กลับบ้านวะไอ้เหี้ย ปกติมันตีแป๊บเดียวแล้วมันก็กลับไม่ใช่เหรอวะ ไอ้เหี้ยเหมือนโดนเกมกวนตีนยังไงก็ไม่รู้แต่เด้อ เดือดน้อยไม่ค่อยอยากจะยุ่งนาคอสเตรียมมาแล้วข้างล่าง กูเห็น โอ๊ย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 สโลสโลลี่ นาคอสมาข้างล่างตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย ผมแม่งช่วยอะไรค่อยไม่ได้ นะมันแหลกเล่นเหมือนเดิม เล่นนอกรอบ เฮ้ย มันไม่ใช่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อน โอ้ย แม่งเอ้ย โดนทีเผลอ ฆ่ามันดิ ยิงมันให้ตาย ไวโอเลต เออ ไอ้สัตว์เอ้ย ที่กูโดนร้อยเนี่ย เด็กเวรนี่ กำลังตีคลิปอยู่ดีๆโอ้ อ่ะเขามีแท้งว่ะ ตายตาย อเลเตอร์ อเลเตอร์ เทนฆ่ามัน เทน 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 นั่นแหละ สุดยอด ดันกลับมา อ้าวเอ้ย แม่งเลยไม่ได้ เอาเหี้ยแม่งแหลกเลยนี่ว่ะ เออ ผมแหลกทั้งเครื่องเลยนะเนี่ย โอ้ย ไม่ไหว ไม่ไหว ลิปโป้ไม่เคยช่วยเพื่อนเลยว่ะ บางทีเขาอาจจะไปช้าก็ได้ ลิปโป้หรือผมเนี่ยที่ไม่ไม่ค่อยช่วย รู้สึกว่าอาการไม่ดีนะ เออ เขาว่าลิปโป้กันแล้วเนี่ย อืม ใช่ เออ ลิปโป้โดนบน ถ้าเกิดเราเปิดไมค์นี่นะ โอ้แม่งปิดกันทุกคนเลย การโดนด่าไง ตรงนี้ก่อนดีกว่าไหม เฮ้ย เห็นยังวะ เห็นอยู่แล้ว ออกมาข้างนอกนี้แม่งเล่นกูแน่ เอาแม่งไม่เอาวะ นาคอแม่งรออยู่ แล้วก็นาดายา เออไวโอเลต วิ่งไปปาโดนแล้วมึง รอไปได้ไงวะ แม่งรอสตาร์นะ สวยงามเถิดไปแล้ว ช่วยแล้ว ช่วยแล้ว บวกอยู่กลางวงกดตียิกแล้ว ผมใช้นี่เลย เอ้ย แหลกขนาดนี้ จะให้แหลกขนาดไหนอีก เดี๋ยวผมขอกลับไปบ้านก่อนดีกว่า โอเค สุดยอดเพื่อน โอ้โคตรแหลกอ่ะ เออ เออ มาแล้ว โอ้โอ้แหลกแหลกแหลก ฟืบ ฟึม เรากันทางนี้ให้อยู่นะ คงไม่มีใครว่าเรา ระวังโดนตบหลังนะเพื่อนนะ เคลียร์อีกรอบแล้วกัน ให้มันดันไป อืมเพื่อนเขาบวกกันยับเลยเรานี่ว่าง เพื่อนกูขอโทษไอ้เหี้ยไม่ได้ไปช่วย เห็นมันไปอยู่กันแต่ตรงนั้นนะผมก็เลยไม่ไป เฮ้ยเพลงนี้มันไม่ดีเพลงนี้มันลิขสิทธิ์นะเนี่ย เพื่อน sorry ถ้าน้อยกว่าอย่าบวกกับมันใช่อุ้ย เอ้า ไอ้เหี้ยแม่ง ผมกดอยู่วิ่งนานๆแม่งตัวมันไหลมาตอนไหนวะไหลมาปุ๊บแม่งแล้วก็อ่านแชทอยู่พอดีเรียบร้อยเลย พลาดแล้ว วิ่งเมื่อกี้นึกว่าจะอยู่ตรงนี้พอดีแม่งไหลมากลางนี่ปุ๊บแม่งโผล่มาพอดีนะมัน ไม่เห็นไง อ๋อไวโอเลตกันบ้านนะมา มันต้องเก็บอเลสเตอร์กันนาตายา ถ้าเกิดเก็บสองตัวนี้ปุ๊บที่เหลือมันทำอะไรไม่ได้เลย ถึงจะมีนาคอสก็เถอะถ้าเกิดเก็บไอ้สองตัวเนี้ยไอ้ไอ้เวนสองตัวนี้ได้ก็จบ มันไหนวะเจ็บเหรอ อ๋อเจ็บเจ็บ ไวโอเลตกิ้งตัวลงมาข้างล่างดิเออนั่นแหละ เอากูเกิดแล้วเหรอ ต้องไปซับเพื่อนไอ้เหี้ยไม่ทัน นาคอสตายอยู่อ๋อโอเค เดี๋ยวเราเอามังกรให้ไหมเพื่อน เราไม่อยากจะเสนอ ความคิดเห็นให้เพื่อนนะเพราะเมื่อกี้เราไม่ได้ไปช่วยเขา ไอ้ซัดโอ้ย ไม่ชอบ ไม่ชอบครับผม เอ้ยเข้าไปทำไมเอ้ยค้างค้าง เทนมันเข้าไปบวกเฉยเลย เรียบร้อย ผมว่านาคอสมานี่ชัวร์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ซุ่มก่อน ต้องรีบนะสองสองคนผมก็เลยเอาเลย กะจะเอาคนเดียวเมื่อกี้แหละแต่ว่าเสี่ยวนาคอสแม่งมาหลอย ปึ๊บหลบสเต็ปสเต็ป อย่านะบัตเตอร์ไฟเนียนไว้อย่า อย่าไปยุ่งกับมัน ผมไปเอา buff ได้ไหม ของไม่ค่อยแรงเลย โอเค ว่าไงไวโอเลต ใครได้เออถ้าเกิดกูได้นี่กูจบเลยเนี่ยลาดเขาอีกเนี่ย เตือนด้วยความหวังดี ดันกลางดีกว่า มาดิ รู้สึกว่าตัวเรานี่ก็เริ่มแรงนะ ต้องรอไปแก๊งกับเพื่อนถ้าเกิดมันไม่แหลกมันจะดีกว่านี้ มันจะได้แก๊งแบบสบายนี่ดันกลางมาให้แล้ว รวมไหมรวมไหม ถอยเหรอ โอเค อันเตร ไม่ตาย เอ็ดเค เฮ้ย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 มีเนียนอีกแล้วกูโดนอีกแล้วเฮ้ยมันไม่ยิงบีมเพิ่มเลือดแป๊บ ไอ้สัส เล่นแม่งทำเหี้ยตรงนี้ มาทำอะไรกันตรงนี้ ขอมังกรตัวนี้แล้วกัน ทุกคนจะได้ยินเสียงแมวนะ ทีมเรานี่เริ่มของของมานะของมาเลยเริ่มโหด อ้าวเราไปตีมันตอนไหน วัดไปดิวัดไปดิจะวัดปะล่ะวัดปะล่ะ บัตรแปลตัวนู้นอยู่ ลิปโป้ถอยมา โดนแล้วโดนแล้ว เฮียแม่งกาด skill เลยนะ แม่เอ้าแล้วกูเดินกลับมาทำไมตัวไปเลยเนี่ย แต่เด้อ ตาย เอ้าเพื่อนได้อีกแล้วไอ้ซาด โอ้โหไวโอเลตมึงลาดกูใช่ไหม กูอุตส่าห์กดสเกลให้นะเนี่ย เฮ้ยเกาะเกิดใหม่ไม่ไม่ไม่เราไม่เอาไม่อยากได้ ไอ้สัส ถอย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  ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวค่อยเอาอีกก็ได้ ถอยก่อนนะมึงโดนกูไม่ช่วยนะกูถอยมาแล้วนะ เฮ้ยผมไม่อยากได้เนี่ยมันต้องออกอะไรวะเวทอะ อันนี้ไง ใช่ไหมใช่ไหม ขดายไปดิ เฮ้ย เอ้ย มือลั่น เฮ้ยข้างบนโดน ลิปโป้ไปวัดทำไมล่ะเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยตัวไม่ไม่เดินวะเฮ้ย ฟัก เฮ้ยมันไม่โดนพิษ ไม่ไม่ ไปไหนแล้วอ่ะ เฮ้ยโดนสโลว์ไม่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  เทนโชคดี สี่ ห้า กดแม่งดิ เออนั่นแหละ ลิปโป้ลาดกูไปนะ เฮ้ย double tap เอานี่ให้แล้วกันนะเพื่อนเอ้ย ไวไวระวังโดนนาคอสเล่นนะครับ สามสี่ห้า เฮ้ยอัดมานานแล้วนะเนี่ย เฮ้ยมันเล่นกันนานจังวะ เพื่อน นานแล้วใครจะเดวเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเห็นเหมือนทาร่าใช่ไหม ใช่ทาร่าไม่อยู่แถวนี้ ไม่อยู่ในป่ากันอีกแล้ว เฮ้ยไวไว เหมือนนาคอสจะเจ็บนะ ทาหมดแล้วนาคอส เฮ้ย เกิดใหม่เฮ็ดแม่นั่นแหละสุดยอด นี่นี่ตัวนี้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  ได้เวลาบินกันหรือยังเฮ้ยแหลก นี่ ปุ้ง สุดยอดลิปโป้แม่งได้ตลอดเลยว่ามึงลาดเขาจริงๆใช่ไหมเนี่ย แม่งเขาคงไม่ว่ามึง ตะลุมบอลตะลุมบอลเพิ่มเลือดเพิ่มเลือด อันตัวอันตัว จะตายแล้ว เพิ่มเลือดเพิ่มเลือด ใครยังมาหล่อยกูนะ ผมกด skill กดกับกดตีรัวๆนะให้มันตีไปเองมัน โดยอัตโนมือ อันตัวเออนั่นแหละโดนสักทีโดนเหี้ยอะไรบ้างเนี่ยโอ้ยมั่วเลย โอ้โคตรแหลกอะ แม่งแดงเลย เฮ้ยจบเลยดีกว่ามันนานเกินแล้วเนี่ย นานแล้วจบเลย ไม่โดนโดนเหมือนกันแต่ไม่ตาย เฮ้ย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 กูไม่แทงให้นะเพื่อน เรียบร้อยโอ้โหโคตรนานเลยนะ เกือบครึ่งชั่วโมง เย็ดแค่ ผมคำนวณไปแค่ยี่สิบนาทียี่สิบสองนาทีอะไรประมาณนั้นเองนะทีแรก โอ้ทีแรกเหมือนจะแพ้ดูจากทรงเรียบร้อยตอนนี้นะ เออแทงผู้ยอดเยี่ยมของเรานะในรายการนี้ นะฮะ อ๋อเมตรขั้นสูง โอ้เก้าจุดหนึ่งว่ะที่สองว่ะเฮ้ยซับเยอะไง ลิปโป้ที่สามลาดเขาบ่อยแต่ลาดไปแค่สี่ตัวเอง ไวโอเลตกากสุดเลยมึงเล่นยังไงเนี่ยเฮ้ยบัตเตอร์ไฟ ที่สี่นะ ฝั่งนู้นอลิสซับเพื่อน ตายศูนย์อ๋อมันตายศูนย์นี่เอง โอเคฮะสำหรับการเล่น อาร์ วี ในครั้งนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันเอาไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ